ไหนมีใครที่บ้านที่น้ำประปายังไหลบ้างไม่ไหลบ้างไหลออกมาเป็นสีชานมบ้างไหมครับยกมือให้ผมดูหน่อย เยอะเลยเนาะเยอะเลย นี่คนนี้เป็นคนกรุงเทพแต่ก่อนมาทำการเมืองไม่เคยเข้าใจครับเพราะน้ำสะอาดไหลแรงตลอด24ชั่วโมงอยู่ที่เมืองหลวง อันนี้แหละครับหนึ่งตัวอย่างของความไม่เท่าเทียมกัน ระหว่าง คนเมืองกรุง กับคนต่างจังหวัด พ่อพ่อแม่แม่ครับ มีเรื่องอะไรที่ไม่เท่าเทียมกันในประเทศนี้อีกบ้าง ไหนตอนนี้เวลาใครจะพาพ่อเฒ่าแม่แก่หรือเวลาเราจะไปโรงพยาบาลต้องไปต่อคิวตั้งแต่ตี 4ตี 5บ้างไหมครับยกมือให้ผมดูหน่อย โอ้เพียบเลย เมื่อกี้ถามเรื่องนี้ก็ยกเยอะ ไปโรงพยาบาลก็ยกเยอะเนอะไปต่อคิวตั้งแต่เช้า สำหรับผมนะครับ ในประเทศนี้ เป็นประเทศที่ ถ้าคนที่รวยเขาใช้เงินในการ ไปเข้าโรงพยาบาลแพงๆได้ ถ้าคนที่เขามีเส้น รู้จักคนใหญ่คนโต ยกหูหาโทรศัพท์เดี๋ยวนัดคิวรัดคิวได้ แต่คนธรรมดาแบบพวกเราเนี่ยครับใช้อะไรครับ ใช้เวลา ใช้เวลาถูกไหมฮะต่อคิวตั้งแต่ตี 4ตี 5กว่าจะเจอหมอกว่าจะได้กลับนี่บ่าย 3บ่าย 4เป็นอย่างน้อยถูกไหมครับ เนี่ยแหละครับความไม่เท่าเทียมกัน นอกจากเรื่องเจ็บป่วยป่วยไข้ไปโรงพยาบาล ก็เหลื่อมล้ำแล้วต้องใช้เวลามากกว่าคนที่เขารวยกว่าคนที่เขามีเส้นมากกว่า มีเรื่องอะไรครับ การศึกษาอนาคตของลูกหลาน มีแต่คนรวยๆเท่านั้นแหละครับที่จะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนเอกชนโรงเรียนดีๆโรงเรียนนานาชาติได้ แต่ลองหันมามองพวกเราคนธรรมดาสิครับ โรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านของพวกเราที่สุดในวันนี้เป็นยังไง ระบบการศึกษาทุกคนรู้ดีเนาะ บ้านเรา ยิ่งเรียนครูยิ่งมีภาระไหนในที่นี้ใครเป็นครูบ้างไหมครับ หรือมีคนรู้จักเป็นครูบ้างไหม ไม่ค่อยเยอะเนาะ บ้านเราเนี่ยภาระงานครูเยอะมากนะครับเด็กก็เรียนเยอะนะ ต่างประเทศนี่ ประเทศที่เขาการศึกษาดีๆเด็กเขาเรียนน้อยกว่าเรานะครับแต่ทำไมครูทำงานหนักเด็กเรียนเยอะแต่เรายิ่งเรียนแล้วการศึกษาไทยเรามันยิ่งแย่ลง นี่เป็นคำถามที่พวกเราต้องมาตั้งคำถามหาคำตอบในใจให้ได้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ สำหรับผมคำตอบมีอย่างเดียวครับ เกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดที่เมื่อกี้ภาสพลพูดไปแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องการรักษาเกี่ยวข้องกับการศึกษาเกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่องครับ บ้านนี้เมืองนี้ เริ่มที่สกลนครเริ่มที่ทุกจังหวัดนะครับเป็นเหมือนกันทุกที่ทั่วประเทศ ใครที่มีสีก็คือเป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในแวดวงราชการ ใครที่มีเส้นสาย ใครที่มีสวย มีเงินพอจะไปซื้อ หาโอกาสหาตำแหน่งเส้นสายคือคนที่เจริญในบ้านนี้แต่ทุกวันนี้คนธรรมดาแบบพวกเราที่ไม่มีสีไม่มีเส้นไม่มีสวย ถูกกดทับอยู่แบบนี้แหละครับ เนี่ยแหละครับคือความไม่เท่าเทียมกันของในประเทศนี้ และเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อว่าปัญหามันมาจากไหน แต่สิ่งที่พรรคประชาชนบอกไม่ใช่ครับพ่อพ่อแม่แม่ มันอยู่ในโล